สำหรับวันนี้นะคะก็จะมาไขข้อข้องใจค่ะสำหรับเพื่อนๆที่เห็นเมื่อวานมีอัพ Facebook ขึ้นมาแล้วแบบว่าเฮ้ยปกติคือแบบว่าก็แต่งหน้าออกมาแล้วแบบหน้าก็แบบหน้าใสอยู่แล้วแต่เมื่อวานทำไมมันแบบขาวใสจังเลยอย่างนี้นะคะก็จริงๆค่ะเคล็ดลับมีง่ายๆนะคะนิดเดียวคือนี่ค่ะเป็นรองพื้นนะคะของ Mirror Face ค่ะเป็นของ Claty นะคะซึ่งถามว่ามันดียังไงไอตัวเนี้ยดีไม่ดียังไงเนี่ยเมย์ไม่ทราบแต่ที่บอกว่ามันเจ๋งกว่านั้นก็คือว่ามันเป็น 3 in 1 ถามว่าทำไมมันถึงต้องบอกว่าเป็น 3 in 1 คือ 1 มันเป็นทั้ง BB อ่ะฮะแล้วก็เป็นทั้งรองพื้นแล้วก็มีกันแดดในตัวถามว่าเฮ้ยมันมีอย่างนี้ด้วยเหรอคือมันมีจริงๆนะเนี่ยตัวนี้มีอยู่2เฉดสีก็คือจะเป็น01นะคะแล้วก็02 01เนี่ยจะเหมาะสำหรับคนที่ผิวขาวนิดนึงนะคะ02จะเป็นของลักษณะของคนที่ผิว2สีนะคะถามว่า มีเลขที่อย.ไหมมีตัวนี้มีโอเค แล้วก็ตอนนี้นะคะมีขนาด10กรัมนะคะราคาอยู่ที่490บาทนะคะถามว่าโอเคดีไหมดียังไงเดี๋ยวโอเคเดี๋ยวมีมาอันนี้ให้ดูเลยโอเควันนี้นะคะเมย์ขอใช้เป็นเบอร์02ละกันนะคะเพราะว่าวันนี้รู้สึกว่าหน้าตัวเองแบบขาวมากคือเมื่อวานอ่ะเมย์ก็ใช้นะใช้เบอร์01แต่ทีนี้มีคนทักแบบว่าทำไมมันขาวอย่างนั้นเลยแบบมันขาวแต่มันไม่ได้ขาวเวอร์ไงแต่มันขาวแบบขาวใสขาวอมชมพูถามว่าไอ้ตัวนี้มันดียังไงนะคือบอกว่าคือเนี่ยอย่างเมย์เห็นปะคือแบบนอนน้อยอย่างเงี้ยแบบใต้ตาหมองคล้ำอะไรเงี้ยหน้าใสก็จริงนะแต่บางทีคือแบบว่ามันก็มีจุดแบบเอ้ยเราไปบีบสิวหรือเปล่าอะไรเงี้ยคือแบบฝ้ากระเป็นไหมเป็นแต่ทีนี้ก็คือแบบว่า เป็นแต่มันจะจางลงมากอะมากกว่าเมื่อก่อนเยอะแล้วไอ้ตัวเนี้ยถามว่ามันช่วยอะไรบ้างคือแบบหนึ่งคือมันแบบว่าไอ้พวกรูขุมขนอะไรพวกเนี้ยคือแบบว่าผิวหน้ามันจะเนียนเรียบขึ้นคือแบบทาปุ๊บแล้วแบบว่ารู้เลยทันทีอะไรเงี้ยคือมันจะบางเนื้อครีมจะบางมากคือจะไม่หนาเหมือนถ้าเกิดว่าลักษณะคือเราใช้รองพื้นเนี่ยคือหน้ามันจะหนาไงแล้วยิ่งไปตบแป้งอีกก็บอกเลยว่ายิ่งบ่ายเตรียมเละเป็นเค้กกันได้แน่นอนซึ่งโอเคไอตัวเนี้ยนะมันจะแบบเกลี่ยง่ายด้วยแล้วก็หน้าจะไม่ค่อยเยิ้มแล้วถามว่าอย่างคนที่เป็นสิวหน้ามันหน้าแห้งอะไรเงี้ยใช้ได้ไหมบอกใช้ได้ตัวเนี้ยแบบว่าหลอดเดียวเอาอยู่โอเคเดี๋ยวมาทาให้ดูเลยนี่ลักษณะเนื้อครีมนะเนี่ยก็บีบออกจากหลอดเนี่ยมันก็เป็นสี เห็นปะอันนี้ไม่ใช้ตัว02อ่ะ01ตัวนี้ใช้01แต่ ขอผสมแล้วกัน <laughs> ไม่เพราะว่าเมื่อวานใช้01คือแบบเด้งมากอ่ะมีแต่คนทักอ่ะเนี่ยถามว่า01 02สีต่างกันเยอะไหม มันก็เยอะพอสมควรนะคะแต่ไอ้กล้องตัวนี้ไม่ค่อยเห็นชัดเท่าไหร่ เห็นปะคะเนี่ยค่ะมันก็จะสีจะต่างกันอยู่นะสำหรับคนที่แบบว่าเอ้ยแบบว่าผิวสองสีหรือผิวคล้ำอะไรเงี้ยบอกเฮ้ยถ้าเกิดไปใช้01เหมือนเมจังแบบหน้ามันก็เด้งขาวเวอร์สีก็เลยบอกเฮ้ยไม่ขนาดนั้นหรอกโอเคเดี๋ยวแต้มให้ดู ไม่มีกระจกเลยนะเนี่ยคือแบบหน้าสดจริงๆเป็นอย่างนี้ไงเนี่ยอ่ะโอเคขออนุญาตนะก็เนี่ยค่ะแล้วก็เกลี่ยบางๆเนี่ยค่ะเกลี่ยเบาๆ เนี่ยแป๊บเดียว ใช้ง่ายนะพูดถึงอ่ะก็คือแบบว่าแป้งเปิ้งก็ไม่ต้องตบแล้วไงคือแบบใช้ตัวเดียวก็แบบเสร็จแล้วก็ไปแต่งหน้าทาลิปอะไรอย่างเงี้ยปัดกุ้งปัดแก้มจะติดขนตาจะให้เด้งเท่าไหร่ก็ว่ากันไป ดูเห็นไหม ดูในกล้องมันอาจจะดูแบบขาวเวอร์นะแต่จริงๆแล้วคือแบบว่ามันไม่ได้เวอร์ขนาดนั้นไงคือแบบว่าเอ้ยมันใสจริงนะอะไรเงี้ยเดี๋ยว เนี่ยเห็นปะ ไม่ถึงนาทีก็เสร็จละ แต่สำหรับคนที่แบบว่ามีความรู้สึกว่าเฮ้ยไม่ได้นั้นแบบหน้าเนี่ยแบบว่าเป็น ฝ้ากระเป็นสงเป็นสิวอะไรเงี้ยแบบว่าต้อง ให้เป๊ะๆอะไรอย่างเงี้ยหน่อยก็อาจจะทาสัก2รอบก็ได้ก็แล้วแต่แต่ทีนี้ถามเมย์ว่าอย่างเมย์ก็คือแบบว่ามีความรู้สึกว่าถ้าเกิดว่า อย่างปกติอะอย่างเราทารองพื้นใช่ปะคือหนึ่งรองพื้นมันก็หนาเมย์ใช้รองพื้นที่ค่อนข้างที่เป็นเนื้อบีบีด้วยซ้ำนะปกติอะ แล้วก็เสร็จแล้วพอมาตบแป้งเนี่ยถามว่าแป้งใช้เนื้ออะไรเนื้อก็จะค่อนข้างที่จะเป็นแบบเนื้อบีบีเหมือนกันอะไรเงี้ยก็คือแบบว่าต้องผสมรองพื้นถามว่าทำไมคือแบบว่าหนึ่งเวลาเราทำงานเงี้ยเวลาเราเจอลูกค้าเราไม่มีเวลาตบแป้งสักขนาดนั้นไงแบบโอ้นอกจากจะแบบแวบไปเข้าห้องน้ำทีหนึ่งแล้วก็แบบ มาตบแป้งทีหนึ่งอะไรเงี้ยแต่ทีนี้ก็คือด้วยความที่ว่าเราทำงานคือเราเจอลูกค้าตลอดเงี้ยทำงาน6ชั่วโมงแบบว่าคือเราก็ไม่รู้ใช่ปะมันก็เลยต้องแบบว่าแบบโบกหน้าหนาใช้คำว่าโบกหน้าได้เลยนะแต่พอแบบว่าเนี่ยเป็นรองพื้นตัวเนี้ย Mirror Face ตัวเนี้ยของเคที่เห็นปะ พอเราเกลี่ยหน้าเกลี่ยคอจริงๆเนี้ยมันไม่ได้ขาวเวอร์ขาววอกหรืออะไรเลยนะคือมันค่อนข้างที่จะกลืนแบบว่าได้ง่ายอ่ะคือมันแบบเห็นปะใต้ตามันก็จะไม่ค่อยคล้ำอะไรเท่าไหร่ โอเคปะคือแบบใสจริง โอเคนะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวจะไป makeup มาก่อนแล้วเดี๋ยวมาดูนะความเปลี่ยนแปลงว่าใช้ตัวนี้โดยไม่ตบแป้งเนี่ยมันจะขาวใสแล้วแบบเด้งได้แบบอย่างเมื่อวานหรือเปล่าโอเคนะ ค่ะโอเคนะคะก็ตอนนี้นะคะก็ makeup เป็นที่เรียบร้อยแล้วเห็นเปล่าคะก็ระหว่างที่ว่าเฮ้ยใช้รองพื้นmirror face อย่างเงี้ยนะคะแล้วก็เนี่ยคือเมย์บอกจริงๆคือเมย์ไม่ได้ตบแป้งเลยนะก็มีตอนนี้ก็คือเขียนคิ้วนะคะแต่งหน้าแล้วก็ปัดแก้มทาปากนะคะแล้วก็ติดขนตาปลอมซึ่งถามว่าเนี่ยคือสีผิวหน้ากับคอเนี่ยบอกเลยว่าคือเมื่อกี้เลยเนี่ยดูจากมือก็ได้เห็นปะคือสีมือก็จะแบบว่าคือแบบเป็นธรรมดาแต่ถามว่าคือหน้ามันจะใสขึ้นคือมันเนียนๆขึ้นเด้งขึ้นจริงๆก็สำหรับคนที่สนใจนะคะสำหรับmirror face ตัวนี้นะคะของเครที่นะคะ ก็จะมีอยู่ 2 เบอร์ค่ะ ก็จะมีเบอร์ 01 นะคะ แล้วก็เบอร์ 02 นะคะ เบอร์ 01 นะคะสำหรับผิวขาวนะคะ แล้วก็คนที่ผิวขาวเหลือง แล้วก็ส่วน เบอร์ 02 เนี่ยจะเหมาะสำหรับคนที่ผิวขาวเหลืองหรือผิวค่อนข้างคล้ำค่ะ ซึ่งบอกเลยว่าไอตัวนี้นะคะก็จะมีทั้ง BB แล้วก็มีเป็นรองพื้นแล้วก็มีกันแดดในตัวนะคะ ถามว่าราคาเท่าไหร่นะคะ ตอนนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 490 บาทค่ะ บรรจุอยู่ที่ 10 กรัมนะคะ ถามว่าใช้ได้นานไหม ไม่บอกเลยว่าใช้ได้นานมากค่ะ แค่ขนาด 10 กรัมเอง แต่ตอนนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจนะคะ ก็สามารถติดตามได้นะคะ ติดต่อได้นี่ค่ะ จากข้างล่างนี้เห็นหรือเปล่า ค่ะ ตอนนี้นะคะ รับตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศค่ะ ก็ถ้าเกิดใครสนใจยังไงนะคะ ก็สามารถติดต่อไปได้นะคะ ที่เบอร์โทรข้างล่างนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ ของเจ้าของบริษัทเครที่นะคะ โดยตรงนะคะ แต่ถ้าสมมุติว่าสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ว่าสนใจ อยากจะซื้อไปลองใช้ดูนะคะ ก็สามารถ inbox หาเมจังทาง Facebook ก็ได้ค่ะ ก็ได้ราคาเท่ากันนะคะ อยู่ที่ราคา 490 บาทค่ะ อันนี้เป็นของCreative Mirror Face นะคะ ก็ไปลองหากันใช้ดูค่ะ โอเคนะคะ สวัสดีค่ะ